การตัดสินข้อมูล ปัจจุบันนี้เรามีช่องทางในการรับข่าวสารอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok เว็บสำนักข่าวออนไลน์ต่างๆ นี่ยังไม่รวมการเล่าปากต่อปากอีกนะคะ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าข่าวที่รับฟังมานั้น มันจริงหรือไม่จริง น่าเชื่อถือหรือไม่ หรือว่าเป็น Fake News หรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ เรามาดูวิธีการตัดสินความน่าเชื่อถือของข้อมูลกันค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องโดนหลอกหรือว่ากลายเป็นคนที่ช่วยกระจายข่าว Fake News ซะเอง และเพื่อไม่เป็นภัยต่อทั้งตนเองและผู้อื่นกันเนาะ โดยการตัดสินข้อมูลนั้น เราต้องรู้จักวิธีการตัดสินความน่าเชื่อถือของข้อมูล และสามารถแยกแยะข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นได้ เรามาเริ่มกันที่การตัดสินความน่าเชื่อถือของข้อมูลกันก่อนค่ะ โดยการพิจารณาถึงที่มาของข้อมูลว่ามาจากแหล่งใด มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ข้อมูลนั้นได้รับการยอมรับหรือยืนยันจากองค์กรหรือสถาบันที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า รวมทั้งมีข้อมูลทางสถิติและหลักฐานที่ปรากฏต่างๆยืนยันหรือไม่ เช่น การตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูล หากเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับยา อาหาร ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เราควรเช็คว่าในข่าวหรือโฆษณานั้นๆ มีการได้รับการรองรับจากอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือเปล่า เพราะตามโฆษณาก็มักจะมีการอ้างสรรพคุณที่เกินจริง ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดๆ โดยเราสามารถเช็คได้จากเลขผลิตภัณฑ์ที่ sure dot oy dot com หรือเช็คที่ อย. Smart Application จากนั้นก็เอาเลขผลิตภัณฑ์กรอกเข้าไปตามนี้ แล้วเขาก็จะแจ้งกลับมาเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ล็อตไหนได้รับอย.หรือไม่ แต่หากเป็นข่าวสารต่างๆ เราก็ควรเช็คว่าข่าวนั้นมาจากสำนักข่าวใด มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เว็บไซต์ของข่าวนั้นมี ยู อาร์ แอล ที่ถูกต้องหรือเปล่า บางข่าวก็เป็นข่าวเก่าค่ะ แต่มีบุคคลผู้ไม่หวังดี อาจต้องการสร้างความแตกตื่นให้กับผู้คน เราก็สามารถเช็ควันที่ของข่าวนั้นได้ โดยใช้ Google News เพียงนำชื่อข่าวพิมพ์ลงไปค่ะ แล้วก็กดค้นหา Google ก็จะแสดงข้อมูลข่าวนั้นแบบล่าสุด ทำให้เราทราบวันที่ข่าวนั้นเผยแพร่จริงๆ รูปภาพและวิดีโอ ก็อาจจะมีการแอบอ้าง หรือใช้รูปมาตัดต่อให้เกิดความเข้าใจผิดๆ เราก็สามารถเช็คได้นะคะ โดยใช้ Google Image Search เพียงแค่นำรูปที่เราสงสัยเนี่ย อัปโหลดขึ้น Google Image Search ค่ะ ทาง Google ก็จะบอกเลยว่ารูปนั้นอยู่บนอินเทอร์เน็ตครั้งแรกเมื่อไหร่ มาจากที่ไหน สามารถเช็คแหล่งที่มาและช่วงเวลาที่ลงได้เลยนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราสามารถตัดสินข้อมูลได้ดีขึ้น นั่นก็คือ เราต้องสามารถแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นออกจากกันได้ วิธีนี้จะทำให้เราได้รับความกระจ่างชัดเจนในเจตนาและก็ความคิดของผู้เขียน ว่ามีจุดประสงค์ใดแอบซ่อนอยู่หรือไม่ค่ะ เพราะว่าปกติคนเราเนี่ยมักจะเชื่อข่าวหรือเรื่องราวที่มีแนวทางที่เหมือนหรือว่าสอดคล้องกับความเชื่อส่วนบุคคล ผู้อ่านหรือผู้รับสารจึงจำเป็นต้องแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นของผู้เขียนให้ได้ ผู้เขียนอาจใช้อคติส่วนตัวในการเขียน ทำให้อคตินั้นมีอิทธิพลต่อเนื้อหา เพราะเรื่องบางเรื่องถูกสร้างขึ้นมาโดยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง เพื่อบิดเบือนหรือว่าหาผลประโยชน์เข้าตน เราไปดูความแตกต่างของข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นกันค่ะ ข้อเท็จจริงคือ เหตุการณ์ที่เป็นมาหรือเป็นอยู่ตามจริง สามารถพิสูจน์สนับสนุนยืนยันได้ ตรวจสอบความถูกต้องได้ มีหลักฐานหรือว่ากฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะ มีการอ้างอิง มีมาตรฐาน มีความสมเหตุสมผล หรือว่าจะมีตัวเลขและสถิติรองรับก็ได้นะคะ เช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันเนี้ยเป็นข้อเท็จจริงแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ เพราะไม่น่าจะมีใครเคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเนาะ โลกหมุนรอบตัวเอง ข้อความเนี้ยเป็นข้อเท็จจริง เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาก็พิสูจน์กันมาแล้วค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นก็คือ ความเห็น ความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหา หรือการคาดคะเนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นความเชื่อ ข้อเสนอแนะ หรือการเปรียบเทียบที่พิสูจน์ไม่ได้ เช่น คนเรียนเก่งย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว การเรียนเก่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ไม่มีอะไรสามารถมาพิสูจน์ได้ว่า คนเรียนเก่งจะประสบความสำเร็จเสมอไปค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก วันนี้ฝนก็คงตกอีกนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่มีข้อมูลใดมายืนยันได้ว่าวันนี้ฝนจะตกอีก นี่เป็นการคาดคะเนของผู้พูดเพียงอย่างเดียว ทริคในการสังเกตข้อคิดเห็นมีอยู่ตามนี้นะคะ หากเป็นการคาดคะเนก็มักจะมีคำว่า อาจ อาจจะ น่าจะ และหากเป็นข้อเสนอแนะก็มักจะมีคำว่า ควร ควรจะ สาเหตุที่เราต้องแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นให้ออกนั้น เพื่อไม่ให้เราเนี่ยหลงกลหรือหลงเชื่อไปกับความคิดของผู้เขียน และทำให้เราสามารถมองเห็นเนื้อหาที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อสารกับเราจริงๆได้ แค่สองขั้นตอนนี้ก็พอจะช่วยให้เราตัดสินข้อมูลได้อย่างแม่นยำมากขึ้นแล้วค่ะ ไม่หลงกลไปกับผู้ไม่ประสงค์ดี แถมยังช่วยให้สังคมเราไม่มี fake news จากการแชร์ต่อๆกันด้วยนะคะ เพราะการแชร์ข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ย นอกจากจะทำให้สังคมไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแล้ว ผู้แชร์ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่มีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆเข้าใช้ social media ต่างๆ ลองนำวิธีที่แนะนำนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูค่ะ